พี่อีฟคะหนูมีคำถามเป็นสิวเนี่ยใช้ได้ไหมคะ
ค่ะ ถามว่าเป็นสิวใช้ได้ไหม ขอแยกอย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสิวที่แบบเล็กน้อย 1-2 เม็ดประปราย เป็นสิวประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ รักษารอยได้ดีเลย แต่ถ้าเป็นสิวแบบเต็มหน้าเลย ติดสารอีกนะคะ งดก่อน งดใช้แอมพูก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอมพูเนี่ยมีตัวผลัดเซลล์ผิว มีตัว whitening เข้มข้น ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสิวเขามีผิวที่ค่อนข้างแพ้ง่ายระคายเคืองอยู่แล้วนะคะ หรือว่าไปเจอตัวผลัดเซลล์ไปอีก ตัว whitening ที่มันแบบแรงๆเข้าไปอีกเนี่ย เรียกได้ง่ายๆว่าเหมือนอาจจะไปผลักสิวหรือดันสิวนะคะ ฉะนั้นรักษาสิวให้หายก่อนดีที่สุด ตัวเซราไบต์เขาจะไปเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว อีฟบอกเลยว่าถ้าใครกำลังรักษาสิวอยู่ อันนี้คือหัวใจหลักของการรักษาสิว นั่นคือการรักษาความชุ่มชื้น โครงสร้างผิวมันแข็งแรง มันแน่นเนี่ย แบคทีเรียมันก็เข้าสู่ผิวยากนะคะ รักษา skin barrier ให้ผิวเราแข็งแรง แล้วก็รักษาสิว รักษาสิว ฆ่าเชื้อสิว รักษาสิว ฆ่าเชื้อสิว แล้วก็เชื้อโรคเข้าสู่ผิวไม่ได้ ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ แต่ใดๆแล้ว ถ้าเกิดว่าสิวหายแล้วนะคะ สิวติดสารหายแล้ว คนที่เป็นสิวเหลือแต่รอย สามารถใช้คู่กันได้เลยนะคะ รอยสิวจางไวมาก ไม่เชื่อเดี๋ยวดูรีวิว แนะนำเลย เน้นนะคะ รอยสิวจางไวมาก